อ่ะกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามและเข้ามารับชมนะ สบายดีตอนค่ำๆทุกคนเลย อ่ะมื้อนี้นี่เฮาได้เดินทางขึ้นมาป่าทุกคน ขึ้นมากับเสาเอนะแล้วก็ อันพาน้องหมาขึ้นมาทุกคนเลย น้องหมาก็สามตัวนะ เฮาขี่รถไถขึ้นมา แล้วก็ตอนขึ้นมาเฮาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะพอดีให้เสาเอเพิ่นถ่าย ขึ้นมาแล้วก็ หากะไอ้กินข้าวแล้วทุกคนเลยย่างป่ากันแล้วนะป่าเฮาลงไปตึกยันอยู่ใน ห้วยละ พอดีว่าฝนตกเมื่อวานนี่ทุกคนเลยเมื่อวานเมื่อซืนนี้นะแห้งเติบแล้วก็ เข้ามา เฮาก็เลยพาน้องหมาเข้ามาเลาะหา หาเบิ่งแล่นนะจากมันสิลงหรือบ่นะแต่ตอนนี้เฮาสิพาน้องหมาไปเลาะตอนค่ำๆแหละบ่ฮู้ว่าสิพอไปเลยหรือบ่ทุกคนเลย นี่สเอเพิ่นก็ย่างไปก่อนแล้วหาเก็บผัก นี่น้องหมาก็ดิ ไปเดี๋ยวจังใดกะไปติดตามมันเลยทุกคนเลย มันสิ พอไปเลยหรือบ่นะ หาเลาะเก็บผักนะเสกอะ พาเอเลาะเก็บผักทีนี้ละขึ้นขึ้นไปทุกคนเลย ส่วนลงมาเลย หาซ้อแล้วนะ เข้ามากะขึ้นมาตอนนั้นประมาณ ก็เฮ็ดอยู่ให้กินกับคำแล้วนะ เสกะหาเก็บผักกะช่วงนี้งานบุญทุกคนเลย มันมีแต่งานเขาเจ้าเลยบ่ขึ้นมาหาเก็บผักกันนะโอ้เส นี่ยอนนี่เส โอ้เดี๋ยวซอเสก่อนทุกคน ผักตะเปะกำลังงามเลยนะ บ่มี บ่มีคนขึ้นมาหานี่โอ้ พาลงมาเลาะขึ้นไปทำคำแล้วทุกคนทรงทำคำนะ บางที่มีสัตว์ป่าลงมาหากินน้ำทุกคนเลย นี่เอ๋โอ้ เอ๋
สวัสดีทุกคน <laughs> ตามพัก
ไป
ผักออกแล้วงาม เยอะๆ
งามเลยนะพี่เฮ้ย พี่เฮ้ย มาดำก็มาเลย ยังบักโลกับบักโอนนะ ไปยังไม่เห็นมาเลย เลาะขึ้นมาทนเลย เลาะขึ้นมากะเก็บผักไปพร้อม เสเก็บผักนะ ฮะเสตัวหน้าพอเลย พูดอยู่เทิงพู ตัวหน้าตัวยอดงามเลย เออตัวหน้าพอเลย เออคอยพูดถามมันเออแล้วเอาสู้ซอยอยู่ บักโลนี่มีเห็นแล้วทุกคนเลยจักไปเสาะเท่านั้น สีเง็ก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 นี่สโอโก้เว้ย เมื่อกี้ที่ได้ยินเสียงโลเห่าเงือกบานหนึ่งคนเลย เดี๋ยวฟังมือก่อน จักมันสิเห่าอีบ่นะ เห็นเสียงเต้นชอดๆมาพี่โลเมื่อกี้นี่ เต้นนัดหน้าเลยทุกคนจักเป็นได้ขึ้นยังนะ แลนลงไก่ต้มเมื่อกี้เสียงเงือกบานหนึ่ง เดี๋ยวฟังมาก่อน เพราะว่า มาสองตัวนี้นะบนลงน้ำนั่นนะ ไปแม่อีดำมาแล้ว <laughs> ผักแสงได้หลายทุกคนเลยเก็บเมื่อกี้นี่นะ เลาะมา เพื่อสมอยแล้ววะ เสียงงงบัดหนึ่งทุกคน หาขึ้นนี่เลย
โลให้ละ เห่าทุกคนเลยเห่าสาวสบายเป็นไงมา สมอง เห็นแล้ว แนวก็ไม้กองนี้ทุกคนนะ
เรียบร้อย
โกนบ่
โกนโกนนะ
โอ้ มาทอนขึ้นแล้วทุกคน
โกนเหรอ
ไปโกนบ่ มาคือยากเลยจ้ะลูกโลพอยังเฝ้าอยู่
โกน โกนแล่นเลย โอ้ เตอร์เดี๋ยว
โลเฝ้าอยู่
เฮ้ยเดี๋ยว คุณเพิ่มจาก โอ้ นะแล่น แล่นยากนะ
ฮู้ทุกคน แล่นตัวบางใหญ่นะทุกคนนะห้าวก่อนนี่จุ๊บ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  จุ๊บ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  เฮานี่เฮ้ยเฮาทำเฮาทำจุ๊บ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  โอ้ยตัวบางใหญ่เนาะ อยู่อยู่โคกมาลองทางนี้เฮานี่เฮ้ย จุ๊บจุ๊บจุ๊บเฮานี่เฮาก่อนพี่เฮาเฮาทำพี่
เสื้อผ้าเด็ก
พาอยู่หันเลย
เออ
เอาว่าตานไม้ให้นะเพนบ่
โอ้ย เลยได้ขา
เฮาไปพุ่นภาษา
ทำทีละ
นี่นะนายบอยดำเฮานี่
โอ้ย แล้วแล้วแล้ว ป้าทุกคนเลย พิลึกแล้วนะ เข้าหุ่นไปแย่แล่นทุกคนเลยเมื่อกี้นะ แย่แล้วพัด มันมีสองโกนนะโกนตัวนึงแล้วลงมาหลุมพี่ นะตัวโกนตัวนึงขึ้นเทิงนะเข้าละอัดเป็นโกนตัวตัวหลุมนะ มันแล้วละ โกนตัวเทิงแล้วเขาแย่เบิ้ง แย่แล้วปุ๊ดลงมาแหลนตกลงมาเลยทุกคนโอ้ยเสียดายเด้ เขาทำบ่ได้จ้ะทุกคน โคตรเสียดายเลยนะ อ๋อตกบักง่ายเลยบ่ต่ำกว่าระดับสองโลนั่นแหละนะ โอ้ บักโลไหลไงแง่เขา เขาโกนขึ้นกงไม้แลนมาเบิ่งทำอิฐนะ เสียดายเด้ทุกคนเลย พลาดแล้ว พอเขาตัวนึงก็ไม่ได้ซ้ำนี่ใช่ มานี่ก็สิพลาดเดี๋ยวเลาะลงก่อนทุกคนเลยใกล้สิคำแล้ว เดี๋ยวพออื่นเดี๋ยวหาลุยต่อทุกคนเลย เดี๋ยวพาน้องมาเลาะลงเลยนี่เลาะหาลงต่อคำคำนี่จักสิพออีหรือบ่ละเดี๋ยวติดตามเลยทุกคนเลย เลาะลงไล่ข้างทางนี้บัดนี้นะเลาะมาทางพุ่นนะ พอตัวนึงนะ พลาดพลาดทุกคนเลย ไปทุกคนเลย เลาะลงมาเลาะลงมาก็ขำเลยนะ จนมืดทุกคนเลย กับบ่พอพอเลยเด้อบาดนี้นะลงมาก็ยังมีพอพอเลย มันขำพอแล้วก็พาลงมาลงมาเลยทุกคนเลย กลับไปที่พักนะ ไปหาการเขตบัดนี้ หาการเขตมาใส่เบ็ด เบ็ดปลอมมากะตั้งสี่ห้าสิบพอแล้วประมาณห้าสิบหลังพอแล้ว มีแต่ถ้าลุ้นเบิ่งเบ็ดอีพร้อมทุกคนไปเช้ากันดิ สิใส่เบ็ดพร้อมดิ วันนี้ก็ พอแล้วตัวนึงก็มีพอได้ทุกคนเลยผมแม่นมือมันนะ ถ้าเบิ่งมืออื่นพอละจะพาน้องหมาไปหาเลาะอีก
มาหอดแล้วก็ ค้างข้าวเลยทุกคน นึ่งข้าวนึ่งน้ำก็
อยู่เช้าสิเนาะ อ๋อฟุ้นอยู่
ฟืนกะเฮ็ดอันค่อยๆเอาทุกคนเลยอย่ามันมานาบมวย มาทอนไปการเขตมาใส่เบ็ด
แล้วห้องมาสามสิบตัวอยู่
ใช่เด้อ
มาเก็บนี่นะ นะ โอเคเวลาไปเลย เออ
เอาเอาตัวละ
เบ็ดเลย
สุดท้ายเราใส่เบ็ด เสียฟ้าไว้มันเข้าทุกคนนะ
น้ำมันตายปะ
ไปไปเบิ่งมาทอนใส่เบ็ดกันทุกคน
เป็นมากไปแล้วเฮ้ยเสื้อเกินให้ มันจะไม่รถตาม
น้ำก็แห้ง เดี๋ยวใส่ซิมาเด็ดผัก ถ้าเราทอดมาทุกคน เดี๋ยวกระทะข้าวสุก เด็ดผักโละ ผักตะปี้ นั่นเองนะพี่น้อง อ่าค่ะนะทุกคนเลย ผักนี่ กำลังงามทุกคนเพราะว่ายังมีผู้ออกมาหา ช่วงนี้คือช่วงบุญ เดี๋ยว มื้ออื่นนี่ หาเลาะอัน เบิ่งแล่นใส่สิสิหาเก็บผักไว้นำ เลาะตามห้วย ข้าวก็สุกแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวสิมาซอยก่อน
มามา
ไม่
อืม มันบักกัน เอาหัว หัว
สิโลพักก่อนด้วยมานี่ ข้าวสวยเรียบร้อยแล้ว
น้ำน้ำแกงน้ำต้มแล้วก็เอาว่างกันนะ ว่างเฮาอ่อนว่างอะไรว่างจะได้น้ำใส แกงไฟไหม
ต้มผักแล้วก็สิโลมี่ทุกคนเลย ซื้อมี่มาแต่บ้านเมื่อเช้านี่ แต่ว่ายังบ่ทันได้ให้กิน เดี๋ยวสิโลกินมื้อแลงนี้ได้ ปวดแล้วทุกคน ชมไฟแห้งแล้วทุกคนไอ้เข้า
โอ้ยแย่ เออหลุดไปแล้ว
ต้มมีต่อทุกคนเลยพอดี มีกับสองตัวทุกคน น้ำกำลังเสีย รดเลย บ่ทอนไปใส่เบ็ดนี่ทุกคนเพราะว่า เบ็ดยังบ่ทันได้หมดเพิ่นเอาหอยใส่ได้ทุกคนเอ้ย วันนี้ว่าเขตมันบ่ออกแล้วทุกคน มันบ่ฮ้อน ฮ้อนก็ฮ้อนอยู่ทุกคนแต่ว่าแบบดินมันซุ่มหั้นนะ ฝนจะกระตกเมื่อวานนี้ทุกคน เขตมันก็เลยออกบ่หลาย น้ำร้อนทุกคนเดี๋ยวสิสิ เอาหัวใส่เพิ่นว่าให้ใส่หัวโบกับหัวกระเทียมพร้อมว่ะ ใส่ลงไปแล้วทุกคน ใส่เครื่องปรุงใส่มีเรียบร้อยแล้ว บ่ถอนเพิ่นใส่เบ็ดยังบ่ทันมาทุกคน เดี๋ยวสิลูกมีต้องมีค่ะ บ่ถอนมาแล้วทุกคน
อืม หนึ่งแต้ม
มาละ ใส่
มาแล้ว
หันเบิ่งดู
นี่
โอ
ปลาดุก้
ปลาดุกตัวใหญ่ทุกคนนี่
ดุกตัวใหญ่
มาก่อนแล้วทุกคนเลย
<laughs> เสื้อเบ็ดให้น้ำเบ็ดไม่เสื้อแบบ หมาเลย ด่างนึงเห็นเหรอ
นี่ก็ เฮ็ดกินเร็วแล้วทุกคนเลยถ้ามาทอนมา ต้มมีค่ะ จะรู้ผัก แล้วก็ปิ้งปลาเข่งตัวนั้น <laughs> อุ่นอ่ะ
ตัวนี้กินปิ้งมาขาวนะ
ปิ้งปะ
บ่เขามีเยอะ แต่เยอะปะ
บอกต้องกินมื้อเช้าก็ได้
ห้าสิบทางปลาก่อน ทางปลา
อ่ะ
กัดเลิกเลย
เดี๋ยว เอาไอ้กินออใส่ถ้วยก่อนทุกคนเรื่องนี้ทุกคนเลยมาเดี๋ยวเฮาสิทอดมีก่อน
อะไร
อืม โอ้มีเต็มถ้วยทุกคนเลย
จะเลิศมาทีเนาะ แกจะเลิศลงมาได้บ่แม่น
เรียบร้อยทุกคน เต็มถ้วยเลยพี่น้อง นี่ เนื้อทอดไหนก็ทุกคน
ไหนก็เด้อเด้อจำเจียว มา มีเป็นข้าววันหนึ่ง มาสองคนเขาจะดีมีแห้งนะ หาอยู่กินไปก็มัน มามาข้าวร่วมลาน
มาโกน
กินวันนี้แล้วนี่ ถามกินมื้อมากินได้
เอา
โอ้
โอนใจเย็นโอน
มาเอามา
มาทุกคนมาดิ เอามาทอนจี้มนุษย์ตมี
เดี๋ยวต้องมีเขาซีมาใส่นี่
เดี๋ยวยันบ่แซ่บคือบ่ทอนเฮ็ดเด้
มา
เอ้า
โอ้ยเรื่องนี้นะ
โอ้
หวานรส
<laughs> ความนี่แล้ว
อืมยอด
ใช่ดิวะ
ยอด
มาทุกคนมาดิลงมือ
พอไหม
เฮ้ยตัวตัวครึ่งเลยเด้อเฮ้ย ควิดนี่ซะแล้วนะอืม ลูกผักบ่ได้ตำแจ่วซ้ำทุกคนเลย
อ๋อ เนาะ กินแบบมีพี่น้องเอ้ยเกือบได้กินแล่น
ผัด
อ๋อ โอนพี่โอน นี่
คือเข้ามาก่อนทุกคน
กินบาทเลย เบิ่งก็ มื่นมันมาเด้อ จะนักเด้อบักซีโร่เด้อมื่นเด้อ
บักซีโร่
บักซีโร่ดูคอเด้อมื่นเด้อ โก
ไปหาโต้มา
หมานดูคอเด้อหมานดูคอนะ
เอา <laughs> ฮะหาเอาน้ำเอาไม้ไปนี่ เอาทุกคน เอากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้ว เดี๋ยวสิไปหาอาบน้ำก็นะคงไปหลัง อาบน้ำอาบในนอนกันทุกคน มื้ออื่นนี่ไปลุ้นทุกคนเลยที่พาน้องมาไปหาเราห้วย ว่าสิมันเพีย อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิได้ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนทุกคนก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบใจแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาตามแรงใจให้ พบกันในคลิปต่อไป สบายดี